สวัสดีค่ะ
คุณครูสอนเต้นคนใหม่ อุ้ยเย็นก็จะ
ครูเอาเซอร์ปี้ไหมคะ
ไม่เป็นไรหรอก ตรงนี้แล้วกันนะ
แต่ว่าหิวน้ำนะดื่มซะเลย สวัสดีครับ
ไม่วันนี้อยู่นี่ พี่โอเค
เท่านี้เลยครับ
พี่โอเคค่ะพี่เสียงแหบ thank you ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ so miss you
สบายดีครับ
เสียงยังไม่หายเลยค่ะ
เอายัง
แย่ลงเพราะว่าใช้เสียงเยอะมากร้องเพลงเยอะมากของปาก
ออกไป2 อาทิตย์นี้
2 อาทิตย์ 2คอนเสิร์ตสวัสดีทาง
สวัสดีครับ ครับผม
ไม่ได้ไปพักผ่อนแล้วไปทำงาน
ไปทำงานต่อครับ
คิดถึงว่าค่ะแต่ week นี้การบ้านเยอะมากใช่ป่ะ ยากนะ week นี้
ครับผม
โอเคเป็นครูสอนเต้นคนใหม่ค่ะ
อือฮึ
เนื่องจากพี่ๆเขาบินไปต่างประเทศหมดแล้วเหลือครูคนใหม่สอน rock dance
จะดีไหมฮะ
<laughs> เป็น
สัก step ไหม
รุ่นน้องของพี่หนึ่งจักรวาลมีพี่หนึ่งติด นะคะแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะ
ครับ
มา work movement กับ groove ของแต่ละสไตล์เราจะได้รู้ว่าเมื่อเช้าเห็นสงสัยว่า soft rock มันจะเป็นยังไง ใช่ไหมคะได้ฟัง groove เราจะได้เข้าใจก่อนที่จะได้ยินเพลงพรุ่งนี้นะคะแล้วเดี๋ยวชั่วโมงหลังค่อยเจอพี่ๆนะคะมาเอ็กซ์ไซส์ เสียงเซ็กซี่ใช่ป่ะ
ไม่เจอนานมาก
สวัสดีครับ
แตงไทยไปไหนอะ เจอหมดเลยนะเจอแตงไทยเจอแตงโมเจอหมดเลยเจอเบนซ์เจอหมดเลย สวัสดีค่ะใครนะอังสมารินเหรอใครนะโกโบริ ครบไหมคะ ต้องมี13ใช่ป่ะ
ครับ
โอเค
เน่เน่ก็
อ๋อเหรอ ปีหน้าต้องเหลือ12ใช่ป่ะ โอเค เราเก้าอี้มานั่งไหมคะ